โอ้ยโอ้ยตกใส่มือ โอ้บ่เขาเลย
น้ำ
โอ้ยบ่มีหยังคือเก่า
โอ้น้ำใหญ่จังอ่ะ มีอะไรยันนะยัดหน่อยนึงนะ โอ้โอ้
อ๋อน้ำปิดตาคุณน่ะ
โอ้
แม่นไปหมดแล้วนบเดี๋ยวจะห้างเขา เขาจั่ว
เอาจับไปให้แล้วขึ้นกัน
ขึ้นตีละ
ฮะ บ่ฟันหรอกวะ
ขึ้นเลย
อุดให้ได้เอา
พูดอยู่
ให้ต้นให้ได้
ว้าว พึ่งตัวน้อยๆนะ
โอ้
เร็วๆอุดยันมันดูดเนาะมันบาน กวนมานี่ โอ้ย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 ไฟไฟไฟ จะเคลียร์ไฟใส่กันไหม
โอ้
เบิดน้ำว่านะดูดเบิด
มาฟันมา น้ำ
ขึ้นยังล่ะขึ้นสู่สิ
น้ำ
จังหวะนี้แหละยังต้นนะ จังหวะนี้กลับมาเนี่ย
ฮะ
น้ำดีวะ
ฮะ
น้ำดีวะ
น้ำดีเนาะ
ฮะ
น้ำเนี่ยไปบ่ได้
รีบไป
ฮะ
รีบไป แม่นกลับมานี่ก่อนอย่างมันตอดนะ
ปาดลงเบิดเลยเด้อ เด้อ
บ่
ป้าด่างยืนลงมา
ฮะ
ฟาดด่างยืนลงมา
มา
โอ้ป่านนี้ยังว่าเป็นเนาะเพิ่งเนาะเรียกแบบนี้เนาะ ที่ห้ามือแล้วพอดีเนาะโอ้ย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  เดี๋ยว
โอ้บ่เห็นอะไรกัน บ่เห็นกันยัง
โอ้โหฮะ หน่อยหนึง เชื่อไหมครับ ถุงใหม่นะครับถุงใหม่
เอา
โอ้ น้ำ
น้ำ
โดดแห้งให้ล่ะ
จะขาดหมด
โดดแห้งให้ล่ะ
บ่โดดก็บ่ลงแล้วค่าน้ำนะ เจ้านะ ต้องโดด มาคาดมันไปอ่ะ
เอาอย่าไปจี้มัน มันจะได้เล่นกันดิ
ไปข้างในจ้ะ
ห่างคู่เลยแล้ว ผึ้งหลวง แต่บ้านผมเรียกผึ้งใหญ่
ไงยังฮะ
ผึ้งใหญ่ผึ้งเอาบ่ได้หางใหญ่บ่ได้มั้ยเนาะ เอิ้นผึ้งน้อยดิ
เบิ่งเดี๋ยวมันฮอตได้แล้ว มันบ่ได้ยัน
บ่เตรียมดอก มื้อนั้นหลายกว่านี้บ่เตรียม
มันบ่
เต็มพอดีแล้วว่านบยังคือบ่ย่อยล่ะ
แล้วเอาผ้าขึ้นด้วย บ่เตรียมดอก
เดี๋ยว
ถึงว่าสิเตรียมไม่ใช่ได้หลายขนาด
ล้นแล้ววะโอ้
บ่ล้นหรอก
บ่ลดบ่ลด3 ขวดคือเก่าน่ะ
พอ2 ลิตรมั้ยเนี่ย
3 ขวดคือเก่านะยัน
โอ้มื้อนี้ไหลดีเว้ย
ปั่นน้ำมั้ย เอ้าโซ่ได้เนี่ยผึ้งใหญ่
ผึ้งใหญ่ผึ้งใหญ่ ว้า ซัมมิมเนี่ย เต็มรังนี้เต็มนะครับ ผึ้งหลวงนะครับแต่มันรังเล็ก มันแยกขยายเผ่าพันธุ์มัน
มันทำรังไม่ทัน
มันเต็มสีทุกหางนี่ก็จะได้หลายอยู่เนาะ3-4 โลนะ3 ขวดได้นะยันนะ3 ขวดได้นะ
มันจะเติมหันเด้ บ่เติมเฮียอีกเด้
มันทำรังไม่ทัน
ยกแรกยกคือล่างหมดคันเนี่ยยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวาน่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 า
ยกไปยกมาออกนอกกันเด้อ
3 ขวดกลัวนะ แต่บ่เต็มหรอกขวดนี้ก็ได้ เกือบเต็ม
เนาะ ใจจังอะ ลดปริมาณอีกหน่อยนึงติมั้ยเนี่ย
สิบ่ได้3 ขวดสิ จะพอบ่
โอ้ย ดีดอกบ่เก็บห้องเก็บไส้มาเอากะปิไป เอากะปิไปเป็นพ่นแล้วโกโกโกกท้องอะ
กระปีในกระเป๋าเด้อบ่หามหาเด้อ
โคได้อยู่ไอ้ยันเนาะ ซ้ำมา เทดีๆซะเต็มๆมา เต็มฟาร์มท่านน่ะ ขึ้นมาเฮิงใช่ เออ เออ
เพิ่มเลยนะ เหลืออีกเรื่องแล้วนะน้อง
ได้น้ำผึ้งก็ดีไว้ แล้วเนี่ยไข่ไว้บ่
บ่
300อ่ะไม่แห่บักลักฮะ
บ่
นี่
เสียง
มันถามอยู่ก็ เอาอีกขวดดีนะ
เครื่องขวด เห็นน้อยๆฉันเครื่องขวดนี่นะ
ผู้ใด
บ่มีจังใด มาเบิ่งได้ไปยังเอาแต่มันนี้บ่ขาย เอาไปกิน เนี่ยหางบ่ได้จังใดอ่ะรังรังหางหางหรือรัง
ล้างขวดดีๆก่อน
เดี๋ยวไอ้หางมันนะ
เนี่ย
โอ้
ยังไง
เนาะหางน้อยๆน่ะ
เต็มเลยเนี่ย <laughs> ได้แต่เพิ่ง หางบ่ใหญ่
โอ้ได้ สามขวดสินะเนี้ย
อืม